เอา
สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมารีวิวกับงานอัปเกรดนะครับ แล้วก็ วางสเกล อะไรขึ้นตาวะ <laughs> วางสเกลนะครับ วางสเกลกับ ลำนี้นะครับผม เอ็ม ดี เอ็ม ดี ไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับผม เอ็ม ดี ห้าร้อย ไซส์ สี่ห้าศูนย์
ศูนย์เป็น เอ็ม ดี ห้าร้อยหรือใช้สี่ห้าศูนย์
อ่า เอ็ม ดี ห้าร้อย เอ็ม ดี ห้าร้อย อี E ก็คือหัวจะแหลมๆแบบนี้ นะครับผม
แล้วทำไม่ E อ่ะ
ไม่ E ก็หัวกลมไง
S เหรอ ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เครื่องบิน S เนี่ย
โอ้ ก็เปิดรีโมทนะครับ เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่ะงั้นเหมือนเดิมไม่ต้องอธิบาย <laughs> ใช่ไหม
อ่า เหมือนเดิมก็ไม่ต้องอธิบาย ใช่
ยังไม่ได้เลยไม่คิดจะแก้มุกบ้างนะ
ไม่อะไม่ต้องอธิบาย แล้วก็รอขยับเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่า
เขาเรียกว่าอะไร
alarm alarm
อิสลาม
อ่าฮะตอนนี้ สามจุดหก โอเค แล้วก็ใส่ ฝาครอบ
น้องเอฟ
หน้ากาก อืม อ่าเรียบร้อยนะครับก็ ทีนี้ก็ ยังไม่ได้เข้า จี พี เอส นะครับผมอยู่คำว่า สาม ดี นะครับอยู่คำว่า สาม ดี เอา helicopter ไปไว้ตำแหน่งที่พร้อมจะบิน
บ๊ายบาย
ให้ดูไฟเลย
เออ ไม่ดูไฟอ่ะ
อ้าวไม่ลุกอ่ะ มาลุกมา
เดี๋ยวสิ จับกล้องอยู่ไม่เห็นนะ
แล้วก็
ไหนไฟ
เลือกคำว่าจี พี เอส นะครับ จี พี เอส เหมือนเดิม
ร้อนตูดเลย
อ่ามาดูไฟครับผมไฟก็มองเข้าไปด้านหน้านี้เลยครับ ก็ก็จะก้มดูหน่อยๆครับ
ดูไฟ
พอจะเห็นเอ้ยนี่ นะฮะ
ไม่มี
อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วอ่านั่นแหละโอเคไฟสีเขียวแล้วพร้อมบินมา
ขอดูไฟหน่อย
นู่น <laughs> แดดจ้าเลย โอเค เหมือนเดิมครับ สี่วินะครับ แล้วก็คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็กดคำว่าลั่น รอใบพัดหมุนสุดเสียงนะครับ เร่งขึ้นไปขีดหนึ่งครับ รอสักครู่ครับ เดินหน้าไปหน่อยอ่า มีก้อนหนึ่งเดี๋ยวถ่ายก้อนหนึ่งก็ได้
เสียเวลา
เหรอ
มันจะไปส่งผ้าส่งอันนี้
อ๋อ ไปช้าๆนะครับผมไปช้าๆนะครับ ตัวนี้เป็นยกพีท อี แม็กซ์ ศูนย์เก้า เอ็ม ดี นะครับผมก็ เดินทางช้าๆนะครับซอฟๆนิ่มๆนะครับ
เอ๊
ถ่ายได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ ถ่ายได้ไหม อ่า
อ๋อหนูรู้แล้วหนูไปปรับไอ้นี่ ปรับโหมดชัตเตอร์ไว้ไงมันเลยเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า ถ่ายได้ยัง อ๋อ
เอาเอาโหมดนี้ออกก่อนป๋าถ่ายบินในนี้ก่อนเลย ยังไง เสร็จไปตั้งที่จอ เสร็จไปตั้งอันนี้ไว้ไงมันจะได้เร็ว
บินเดินทางให้ชมนะครับผมนะ บินด้วยระบบ จี พี เอส นะครับผมไปในทิศทางที่เราอยากจะไปนะครับ ไปไหนเลี้ยวซ้าย บนซ้ายบนซ้าย
ขอหน้าตรงๆรูป
ขอหน้าตรงๆ
กล้องถ่ายได้แค่สองรูป
หน้าตรงๆแบบไหนวะ
อะไรเขาเรียกอะไรอะโน้ตอินอะเออมา
โน้ตอินนะเนี่ยเหรอ
ใช้
มาตรงไหน
กลางหน่อย
อ่ะพอไหม ได้แล้วนะ
อืมได้แค่นั้นแหละเมมเต็ม
ก็ต้องมือเบาๆเลยนะครับผมนะ กับ Servo Servo eMAX นะฮะ eMAX ศูนย์เก้า นะครับ กับ Gyro H1 นะ ก็จะ ต้องบินช้าๆแบบนี้นะครับ อย่าบินไวนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาไม่ทันนะครับ servo มันสั่งงานไม่ทันนะฮะ ต้องบินช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนเป็น อของกาดของ เค เอส ที ก็จะ บินได้ไวนะฮะ ความคล่องตัวจะสูงกว่านะฮะ ก็ ไปทดสอบเล่นก่อนนะครับ ของคุณพี่ลูกค้านะฮะ ก็จะ ให้ชมคร่าวๆนะฮะ ก็ถือว่าบินดีนะ คือ อ่าแรกๆก็ hop ก่อนแล้วอย่าเพิ่งเดินทางนะครับ hop แล้วก็หันซ้ายหันขวาดูอาการฮอนะครับ คือทำความคุ้นเคยกับฮอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบเดินทางนะครับ นะ บินต่ำๆแบบนี้นะครับเนี่ยอย่าเพิ่งบินสูงนะฮะ พอมันอุบัติเหตุเราจะได้เอาลงได้ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า คือถ้า ลมนิ่งๆนะครับผมก็จะก็จะบินดีบินเขาเรียกอะไรบิน บินอ่าซิ่งได้นะฮะแต่ถ้ามีลมมาก็ ถ้าเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คืออ่ายังไม่ต้องบินนะฮะ แต่ถ้าอยากจะบินก็คือต้องเดินทางช้าๆนะครับ อ่า อันนี้ลมมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี้ลมนิ่งนะก็จะ เห็นได้เลยว่าบินซิ่งนะบินซิ่งหน่อย อ่าบินซิ่งขึ้นมาหน่อย บินนานเนาะกี่นาทีแล้วเนี่ยแบตยังไม่หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเดินไปดู alarm check sail ก่อนนะ ก็เดี๋ยวเอาเครื่องลงแล้วกันนะครับ alarm มันไม่ร้องแปลกใจจัง อ๋อยังไม่หมดมันยังไม่หมด แต่ใกล้แล้วแหละ <laughs> นะ ใกล้หมดแล้วแต่ยังไม่หมดนะฮะพอดี เมื่อกี้มองมองมองไม่เข้าใจนะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว <coughs> ก็ เอาลงเลยแล้วกันนะลำนี้น่าจะมีหกนาทีนะทำเป็นเล่น เอาลงก็หนึ่งขีดนะครับ อ่าจะค่อยๆลง ยกเลิก stop นะฮะ อ่าดูกันนะครับ อุ้ยบินนานนะเนี่ย บินนานบินนานนาน
ก็ดังหน่อย
โอ้ โอ้ alarm พี่ลูกค้า อ๋อ เดี๋ยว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  โอเค โอเค สาเหตุสาเหตุที่ alarm check เซลล์เมื่อสักครู่เนี่ยมันไม่ดัง นะฮะ สาเหตุ ลำโพง ไปอยู่ตรงแม่เหล็ก นี่ตรงแม่เหล็กพอดีเลย นะฮะพออยู่ใกล้แม่เหล็กปั๊บ <laughs> มันไม่ดัง <laughs> มันอยู่ตรงแม่เหล็กเพราะว่า
ก็ว่า เสียงอะไรวะ
เพราะว่าเปลือกเปลือก helicopter เนี่ย สเกลเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กนะครับเขาจะมีตามมุมนะครับแม่เหล็ก แล้วตัวเนี่ยไปใกล้แม่เหล็ก alarm จะเราจะไม่ได้ยินเลย มันร้องแล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้ยินผมก็เอ๊ะทำไมแบตยังไม่หมดสักทีนะเพราะว่า อันนี้เป็นรุ่น สามเซลล์ สามเซลล์ก็จะบินได้ประมาณ ห้าถึงหก นาทีเท่านั้นเองนะแต่แปลกใจเอ๊ะมัน มันน่าจะหกนาทีแล้วนะทำไมแบตยังไม่หมดสักทีก็ สงสัยก็เลยเดินไปดูเดินไปดูก็อ๋อมันใกล้หมดแล้ว
ไม่เปิดฝาดูแล้วเมื่อกี้
อ่าก็จะเปิดยังไงมันบินอยู่ <laughs> จะได้ฟันแขนเอา ก็คือง่ายๆเลยก็คือ เมื่อสักครู่นี้อันนี้อยู่อยู่แบบนี้นะฮะมันอยู่ใกล้ตรงนี้นะครับ ปั๊บแม่เหล็ก แม่เหล็กกับลำโพงอยู่อยู่อยู่ด้วยกันนะเสียงไม่มีเลยนะเสียงแหบเลย เออร้องเบามากก็ก็อยู่ตำแหน่งเดิมแหละฮะอยู่อยู่ด้านข้างนี้นะครับอย่าอยู่ด้านบนนะอยู่ด้านข้างเอานะเพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะติด ติดอ่าหน้ากากนะครับติดหน้ากากแล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ อ่าถ่ายแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ อ่าอยู่ ประมาณนี้นะครับก็คือพอเราเราใส่ฝาครอบเข้าไปเนี่ย นะฮะ ให้สังเกตดูว่าแบตเตอรี่กับ ตรงเนี้ยมันชนกันไหมอย่าอย่าให้มันชิดกันนะครับ ถ้ามันชิดกันเนี่ยมันจะมีเสียงเสียงอ่าเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนมันดังอ่ะ อ่าเสียงเปลือกมันหอนอ่าเสียง body เนี่ยหอนนะฮะตอนแรกก็งงเอ๊ะทำไม body มันหอนเอ๊ะหอมันก็ไม่ได้สั่นนะก็คือ อ่าหน้ากาก ด้านในฮะ หน้ากากด้านใน ตรงเนี้ยครับด้านในเนี่ย กับ ตูดแบตเตอรี่ชิดกันนะฮะ แล้วฮอมันมีอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ
หลักการหอน
อ่าสั่นนะใบพัดหมุนแล้วก็มันก็จะแบบมันก็จะสั่นแบบธรรมชาติของเขาอะ มันถูกันแล้วมันก็เลยหอนโอเคไม่มีอะไรนะฮะ ก็ดึงปลั๊กที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับ แล้วก็ ปิดสวิตช์ที่รีโมทนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ ลำนี้ก็ อ่าเดิมๆก็จะเป็น Valkyrie วี สี่ห้าศูนย์ นะครับก็ อัปเกรด อัปเกรดให้นะครับผมแล้วก็ใส่สเกลนะแล้วก็ดัดแปลง ดัดแปลงย้ายมอตรงมอเตอร์ย้ายอุปกรณ์ servo หางอะไรเงี้ยก็คือกว่ามันจะลงได้ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะฮะ ก็ เนี่ยฮะชุดหงชุดหางนี่ นะเพราะว่า body เนี่ยเขาออกแบบมา ใช้กับพวกอะไรทารอตกาดนะฮะประมาณนั้นโอเคครับผมก็ เรียบร้อยแล้วก็พรุ่งนี้ส่งให้นะครับผม อ่าโอเค แจมแจม ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ
เอาฮอบางหน้าตัวเองมันอะ
นี่แหละเขาคือเราต้องการให้เขาเห็นเฮลิคอปเตอร์ไง
ต่ำลงหน่อยก็ได้
หน้าคนไม่ต้องเห็นหรอก <laughs> เบื่อแล้วหน้าคนอะดูฮอดีกว่านะลำนี้ก็พิเศษหน่อยมีกระจกตรงนี้ให้ด้วยนะนี่มีกระจกด้วยตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้ต้องต้องปล่อยไม่งั้นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนนะนี่ นะระบายความร้อนนะครับต้องต้องเปิดไว้ ตรงนี้กระจกก็พอละสวยงามสวยงามขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็นไรอ่ะ
อืมว่ะ <laughs>